พามาดูธุรกิจครอบครัว ร้านมินิมาร์ทเล็กๆในชุมชน รายได้เดือนละ 400,000 บาท วันนี้ผมจะมาเปิดตัวเลขรายได้และกำไร ให้เห็นกันชัดๆตรงๆไปเลย เพื่อที่ให้ใครที่กำลังสนใจในธุรกิจมินิมาร์ทได้ตัดสินใจว่ามันคุ้มค่าต่อการลงทุนหรือเปล่า และรายได้ของเดือนตุลาคมปี 66 ที่ผ่านมาอยู่ที่ 414,890 บาทนั่นเอง หลายคนอาจจะคิดว่าโอ้โห เดือนละ 400,000 ปีละ 4.8 ล้านเลยเหรอ ขายปีเดียวก็มีเงินล้านแล้วเหรอ มันก็ถูกครับที่ขายปีปีหนึ่งอาจจะได้เงินหลักล้าน แต่มันคือตัวเลขของเงินต้นที่เราลงทุนตั้งแต่แรกต่างหาก ซึ่งสิ่งที่เราจะต้องมาดูจริงๆก็คือกำไรต่างหาก และกำไรจากรายได้ 400,000 ต่อเดือนก็คือ 54,091 บาท และมีค่าใช้จ่ายคือค่าไฟเดือนละ 6,000 บาท และไม่มีค่าพนักงานเพราะเราทำกันเองในครอบครัว ก็จะเหลือกำไรจริงๆก็คือเดือนละ 48,000 บาท โดยประมาณ เฉลี่ยวันละ 1,600 บาท นั่นเอง และก็ยังมีกำไรจากงานบริการต่างๆ เช่น การโอนเงิน จ่ายบิลค่าไฟ ถ่ายเอกสาร และผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาตัวเลขที่แน่ชัดมาเปิดเผยให้ทุกคนดูได้ยังไง แต่น่าจะตกอยู่ที่ประมาณ 10,000 บาทต่อเดือนเลยทีเดียว และแน่นอนแต่ละร้านในแต่ละพื้นที่แต่ละขนาดของร้านก็ย่อมจะมีกำไรที่แตกต่างกันออกไปมากๆเลยทีเดียว และร้านที่ยกตัวอย่างในวันนี้ก็เป็นร้านของครอบครัวผมเองซึ่งเปิดมาแล้วเกือบ10 ปี อยู่ใจกลางหมู่บ้านขนาดใหญ่ และมีมูลค่าสินค้าในร้าน 1,700,000 เลยทีเดียว และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่มีคำถามก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลย